ตอนนี้โตแล้วครับ 6 เดือนนะครับ กาแฟครับ ตอนนี้ดากก็จะโผล่แล้ว <laughs> ดากก็จะออกมาทางนี้แหละ หัวก็จะไปทางโน้นละ ตอนเลี้ยงมาครั้งแรกตัวเล็กนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้ว 6 เดือนแล้วครับ เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้ว นอนไปเดี๋ยวก็หลุดลงไปอีกนะครับเนี่ย แต่ยังไม่หลุดนะครับ กาแฟ กาแฟครับ มันชื่อกาแฟนะครับ ตัวนี้ กาแฟ กาแฟทักทายหน่อย กาแฟ เฮ้ย ทักทายหน่อย แน่ ทักทายแล้วครับ นอน นอนลง นอนดีๆนะ ไม่นอนนะครับ เริ่มไม่นอนแล้ว เออ เห็นอะไร เห็นอะไร เออ เห็นหมาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ โอ้โห ดูท่านั่ง ดูท่านั่งครับ ผงาดขึ้นอย่าง เหมือนเป็นเสือนะครับ โอ้โห ดูหน้าครับ ดูหน้า โอ้ย หลบอีกแล้ว โอ้โห สวัสดี แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว นู่น